วันนี้ป้าพรจะทำงาสลัดขนมเก่าแก่โบราณที่เกิดมาก็ได้ยินแล้ว เด็กสมัยใหม่ไม่รู้เคยรู้จักเคยได้ยินบ้างเปล่าหรือนะคะทำนึ่งก่อนค่ะแล้วเดี๋ยวหน้ามันทำทีหลังนะคะ แต่ไม่รู้สูตรโบราณที่จะทำมายังไงก็ไม่รู้แต่สมัยใหม่นี่คือแป้งข้าวเหนียวค่ะ นะคะถาดเล็กก็ประมาณสัก6 ขีดเนี่ยค่ะ ประมาณนี้เกลือนิดหน่อยใส่เกลือหน่อยนึง
Okay.
นวดแป้งไปเรื่อยๆนวดกับหัวกะทิ ตัวขนมก็จะมีกะทิกับแป้งกับเกลือนิดหน่อยแค่นั้นแหละค่ะ มันจะไปอร่อยที่หน้า เนี่ยค่ะ ประมาณนี้ค่ะ เนี่ยแป้งเราเนียนแล้วนะคะ เนี่ยค่ะใช้ถาดนี้ เตรียมทาน้ำมันไว้แล้วนะคะ เทลงถาดค่ะ อุ้ยกระมังมันหนักช้อนมือเดียวถ้าไม่อยู่ น้ำเราก็เดือดแล้วนะคะ เราก็เอาขนมมาตั้งค่ะ ไฟ แรงๆหน่อยค่ะ ขนมนี้มันเนื้อมันแน่นค่ะนะเผื่อจะสุกก็เป็นชั่วโมงแล้วค่ะตั้งเวลาไว้เลยค่ะชั่วโมงหนึ่งค่ะเราก็ตั้งกระทะให้ร้อนค่ะ งาดำกับงาขาวคนกันค่ะ ค่อยๆคั่วไปค่ะ ที่เราต้องใส่งาดำและงาขาวด้วย เพราะว่าถ้าเราใส่งาดำอย่างเดียว เราจะคั่วไม่รู้เลยว่ามันจะเหลืองเมื่อไหร่เลยต้องเอางาขาวผสม เพราะงาขาวนี่เรามองเห็นว่ามันเหลือง งาก็เริ่มเหลืองแล้วค่ะเนี่ยเริ่มเหลืองแล้วเริ่มเหลืองเราจะให้เหลืองมากไม่ได้ ขมแน่ๆเลยเพราะงาเม็ดเล็กถั่วที่เราคั่วไว้แล้วเนี่ยนะคะ เอามาอุ่นอีกทีนะคะ
Okay.
ไม่มีถั่วดิบ ไม่ได้ซื้อถั่วดิบมาซื้อแต่ถั่วสุกมา เอางามา อย่าเรียกว่าตำเขาเรียกว่าบุบๆหน่อยบุบๆให้งาแตกนิดนึงนะคะ ประมาณนี้ค่ะ นะคะ แค่นี้พอค่ะ ไม่ต้องแตกมาก ถั่วค่ะ ถั่วนี่ต้องตำเลยค่ะ
สู่อิสรภาพ
กระโดดหนี ถ้าเราปั่นมันก็จะละเอียดเกินเป็นโคนไปฉิบเลยค่ะ นะคะ เสร็จแล้วหนึ่งโคก แล้วเราก็ ใส่น้ำตาลค่ะ แล้วแต่นะคะ ใครชอบหวานมากหวานน้อยป้าพรก็จะใส่สัก3
Okay.
ช้อนพีค่ะ โอเคเสร็จละขนมแล้วก็นึ่งครบเวลา1 ชั่วโมงแล้วนะคะ เปิดดูได้เลยค่ะ โอ้ขึ้นเต็มเลย เขาเรียกขนมอะไรนะลืมไปแล้วงาสลัด งาสลัดของเราก็เสร็จแล้วนะคะ หน้าตาก็เป็นแบบนี้ เดี๋ยวจะตัด โอ้เหนียวนึกเลย ขาดเปล่าไม่รู้ แล้วเราก็เอามาคลุกกับงาน้ำตาล กับถั่วเนี่ยค่ะ เขาคลุกด้วยนี่ แล้วก็จะตัดเป็นคำๆค่ะ แล้วก็สลัดงาออก สลัดถั่วออก เป็นที่มาของงาสลัดนะคะ เนี่ยค่ะ งาสลัด สลัดเอางาน้ำตาลออกซะมั่ง เนี่ยค่ะ งาสลัด แล้วก็ใส่ปากเลย